ตื่นเต้น <laughs> คือสามียืนอยู่ตรงนี้ทุกคนสามีไม่พูดอะไรชูนิ้วโป้งอย่างนี้
ชูนิ้วโป้ง เยี่ยมมาก
<laughs> เยี่ยมมากเหมือนได้แบบภรรยาใหม่
สวย
สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้แม่หนูก็อยู่ที่ NYC Clinic มีนัดกับคุณหมอจิงนะคะ ในเวลาตอนบ่าย3โมง ตั้งแต่สมัยแบบ 10 ปีที่แล้วเนี่ยแม่หนูเนี่ยเคยฉีดฟิลเลอร์ ซึ่งมันก็แบบสลายไปนานมากแล้ว สมัยที่เราเรียนนะคะ แล้วเราก็ต่อเนื่องมาจนสมัยเราทำงานเลย มันเป็นช่วงที่ไม่มีเวลาเลยที่จะมาทำศัลยกรรมจมูกนั่นเองนะคะ ด้วยแบบภาระหน้าที่เราต้องรับผิดชอบตอนนั้น หลายๆ comment เนี่ยก็ comment บอกแม่หนูเข้ามานะคะ ว่าอยากให้แม่หนูเนี่ยไปทำจมูกเพิ่มสักนิดนึงมันเป็นสิ่งที่แม่หนูเนี่ยคิดอยู่ในใจและเราอยากทำมานานอยู่แล้ว ประจวบเหมาะกับหลายๆคนก็แบบเห็นพ้องแบบตรงใจกับแม่หนูด้วยนะคะ แม่หนูก็เลยอ่ะ ตัดสินใจเนี่ยแหละมาทำตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ ระหว่างที่รอคุณหมอเนี่ยเราก็มานั่งเมากันแป๊บนึงก่อนนะคะทุกคนว่าทำไมเนี่ยแม่หนูถึงเลือกมาที่นี่คือคุณหมอจิงนะคะ จะประจำการอยู่ที่นี่นะคะ แล้วคุณหมอเนี่ยมีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญเนี่ยในการร้อยไหมนะคะจมูกกึ่งศัลยกรรมเนี่ยมากกว่า 10,000 เคส คือที่ชอบมากเลยก็คือไม่ต้องพักฟื้นคือไม่ใช่การผ่าตัดพอทำเสร็จเนี่ยคือจมูกเราก็โด่งขึ้นทันทีเลยนะคะ แต่ว่าจะโด่งขนาดไหนคะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ทำเสร็จ เราก็กำลังไปพบคุณหมอนะคะ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยนะคะ แม่หนูก็โอ้โหมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าทำที่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะก็จะเป็นใบ certificate นะคะ เรียงรายนะคะ ท่านนี้ก็คือเป็นคุณหมอจริงนั่นเองนะคะ ที่เดี๋ยววันนี้แม่หนูจะต้องมาฝากเนื้อฝากตัวฝากจมูกอันน้อยๆเนี่ยให้แก่คุณหมอช่วยดูแลนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำแค่จมูกมีอีกแบบหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็สามารถแบบไปดูแบบรายละเอียดได้นะคะ ทั้ง Instagram แล้วก็ Facebook ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปพบคุณหมอกันประมาณ 10 ปีที่แล้วนะคะ ที่เคยฉีดฟิลเลอร์ที่จมูก แต่ว่าตอนนี้คือมันก็ละลายไปหมดแล้วณเวลานั้นนะทรงที่ได้มาก็คือไม่พอใจเลย ตรงปลายคุณหมอจะเห็นเลยนะคะ ว่ามันยังมีความแบบว่าบานอยู่
จะเป็นเทคนิคการร้อยไหมจมูกกึ่งศัลยกรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทรงที่ได้เนี่ยจะใกล้เคียงกับการเสริมจมูก แต่ไม่ต้องพักฟื้น
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวปลายทะลุปลายของเราจะงุ้มลงนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ว่าคือปีกจมูกจะออกข้างๆเนาะถ้าเราจะปรับให้สวยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็จะปรับตัวสันจมูกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกให้เรียวขึ้น
ค่ะ
คมชัดมีมิติขึ้นนะคะแล้วก็จะยืดปลายให้
ค่ะ ค่ะ
slope แล้วก็พุ่งขึ้นนะคะ หน้าเราจะดูหวานขึ้นละมุนขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเก็บปีกจมูก
ค่ะ
หน้าหวานอยู่แล้ว อันนี้เราจะยิ่งปรับให้ดูหวานขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าเราจะมีปลายจมูก
ค่ะ
ตอนนี้คือปลายเราสั้นไปหน่อย
คือเข้าเครื่อง CT scan อะไร X-ray ปกติ
ไม่มีปัญหาปลอดภัยค่ะทำได้ทุกอย่างปกติเหมือนคนปกติเลย
ได้
แล้วก็จับจมูกอะไรทุกอย่างได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นแท่งหรือเป็นคลื่นหรือทะลุ
ค่ะ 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 ข้อห้ามก็คือแบบมีอะไรบ้าง
ข้อห้ามไหมไม่ชอบความร้อน
ค่ะ
ก็อาจจะหลีกเลี่ยงอบซาวน่าหรืออะไรที่มีความร้อนนะคะ
ค่ะ
แต่ก็คือไม่ได้ถึงกับห้ามเลยทั้งหมด แต่อาจจะโดนน้อยที่สุดเท่าที่เราจะโดนได้
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะอยู่ได้นานขึ้น เลเซอร์ก็อาจจะเว้นจมูกนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นจมูกเอาไว้โอเค ดีค่ะเพิ่งไปทำมา
ค่ะ
<laughs> โชคดีมาก คือแนะนำทุกคนเลยนะคะใครที่จะมาทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วคือทุกคนไม่ต้องแต่งหน้าคือเปลือยหน้ามานะคะเข้ามาปรึกษาคุณหมอเลยนะคะจะได้แบบว่าขั้นตอนนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาทำซึ่งเดี๋ยวเราก็จะแปะยาชานะคะในขั้นตอนต่อไปใช้เวลาเราประมาณแค่20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองทรงจมูกเนี่ยที่แม่หนูจะทำวันนี้นะคะก็คือเป็นทรงนะคะ มีความ <laughs> จักรจี แม่หนูเนี่ยก็ปรึกษาคุณหมอแล้วนะคะคุณหมอก็ลงความเห็นว่าจะทำเป็นทรง slope ปลายพุ่งนั่นเองนะคะคือจริงๆแล้วธรรมชาติก็มีนะคะถ้าใครชอบแบบ natural นะคะแต่สำหรับแม่หนูเนี่ยเราถือคติว่าเราทำแล้วเราก็ต้องให้รู้ว่าทำนะคะทุกคนเดี๋ยวมันคนจะไม่รู้ความเปลี่ยนแปลงของเราอะไรอย่างงี้นะซึ่งจริงๆแล้วอะแม่หนูก็เป็นคนที่มีสันตรงเนี้ยอยู่แล้วแต่ทุกคนจะรู้เลยว่าตรงช่วงฐานเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยนะคะมันจะมีความบานเล็กๆน้อยๆดูโหงวเฮ้งมาก่อนนะเพราะว่าอย่างบางคนเขาก็จะถือเรื่องโหงวเฮ้งอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าจมูกเนี่ยจริงๆแล้วบางทรงอะโหงวเฮ้งมันก็ไม่ work นะอย่างเช่นทรงหยดน้ำเนี่ยคือมันก็จะเป็นทรงที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ก็ควรที่จะไปเช็คเนี่ยโหงวเฮ้งมาก่อนแล้วก็มาปรึกษาคุณหมอนะว่าทรงเนี้ยแบบเข้ากับเราไหมนะคะหรือว่าจะเป็นทรงแบบเฮ้ยปลายเชิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ปลายเชิดเนี่ยสำหรับแม่หนูมองว่ามันเป็นทรงที่เหมาะกับฝรั่งอะแต่สำหรับแม่หนูนะคะที่เบ้าหน้าไทยผสมจีนขนาดเนี้ยแม่หนูก็มองว่าไม่เข้าจริงๆแล้วทุกคนสามารถนอนรอข้างในได้แต่ว่าแม่หนูเมื่อกี้กินกาแฟทิ้งเอาไว้หิว ใกล้เวลาที่จะต้องขึ้นเขียงแล้วนะคะก็ประมาณ20 นาทีแล้วเนอะซึ่งตื่นเต้นไหมแม่หนูก็ตื่นเต้นนะแต่ว่ามันไม่ใช่การผ่าตัดอะทุกคนคิดออกไหมการที่เราร้อยไหมจมูกเนี่ยมันเป็นกึ่งศัลยกรรมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะหลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ยเหมือนเราทำซิลิโคนเนี่ยคล้ายถึง 85% เลยเนาะจริงๆเราก็เหมาะสำหรับใครนะคะที่อาจจะแบบมีทรงจมูกอยู่แล้วแบบแม่หนูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะแบบมีตำหนิเล็กๆน้อยๆที่ต้องการเนี่ยมาเก็บเนี่ยให้มันแบบดู perfect มากขึ้นการที่เราร้อยไหมจมูกเนี่ยเราสามารถเข้าเครื่อง X-ray แล้วก็ CT scan ได้นะคะไม่มีปัญหาเอาจริงๆแล้วเราก็ทำการ search ข้อมูลเนี่ยมาค่อนข้างเยอะการที่เราจะทำอะไรเกี่ยวกับบนใบหน้าของเราเอาอะไรเข้าไปในใบหน้าของเราอะแม่หนูคือเช็คมาแบบเช็ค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 แล้วเช็คอีกเช็คแล้วเช็คอีกอะศึกษาแบบเยอะแยะมากมายซึ่งนะคะก็มั่นใจได้แน่นอนเลยนะคะว่าปลอดภัยแน่นอนแล้วที่สำคัญเนี่ยคือมันไม่เจ็บตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะหลังจากที่แม่หนูออกมาจากห้องเนี่ยดั้งจมูกแม่หนูเนี่ยจะโด่งขนาดไหนค่ะ คือชาไปหมดชาไปถึงปากแล้วนะ ก็ได้เวลาเช็ดยาชาค่ะก่อนที่คุณหมอจะเริ่มนะคะทำการร้อยไหมจมูกให้แม่หนูนั่นเองค่ะ รูจมูกก็ชา <laughs> มันไหลเข้าไปในรูจมูก
มีแต่ฟิลเลอร์อย่างเดียว
ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณหมอก็เตรียมตัวนะคะที่จะเริ่มนะคะร้อยไหมนะคะจมูกแม่หนูแล้วนั่นเองเนาะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปติดตามผลนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนั่นเองค่ะ ตื่นเต้น
โอเค
โอ้
ชื่นชม
สวยมาก
สวยมากค่ะ แนะนำเลยนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ยังกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ ที่ชอบเลยคือไม่ต้องแบบพักฟื้นเพราะว่าอย่างตัว
ใช่ค่ะแผลจุดเดียวจุดเล็กๆค่ะ
ใช่ค่ะอย่างตัวทิพย์เองไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็กลัวเรื่องผ่าตัดมาก
ค่ะ อืม
คือครั้งนี้ก็คือถือว่าไม่เจ็บเลย เราก็คือได้แบบจมูกที่แบบต้องการเลยใช่ค่ะ
ค่ะ สวยมาก
พุ่งมากเลย <laughs> ชอบ คือสามียืนอยู่ตรงนี้ทุกคน สามีไม่พูดอะไรชูนิ้วโป้งอย่างนี้
ชูนิ้วโป้งชูนิ้วโป้ง ก็เยี่ยมมาก
<laughs> เยี่ยมมากเหมือนได้แบบภรรยาใหม่
สวย
ภรรยาใหม่
ภรรยาใหม่
ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะคือแบบชอบ
ค่ะยินดีค่ะ
แต่เรามีรูป
ค่ะ
มาก
เทียบ
ตึงๆ แต่คือไม่ใช่ความรู้สึกเจ็บเลย
ตึง
เพราะสำหรับใครที่กลัวเข็มหรืออะไรเงี้ย แนะนำเลยนะคะว่าไม่ต้องกลัวค่ะ
อาจจะทาเบตาดีนเช้าเย็นแค่นั้นเองค่ะหลังจากนั้นเขาจะแห้งแล้วก็หายไปนะคะไม่มีแผลเป็นนะคะจุดเล็กๆแค่นี้แล้วก็อาจจะมีบวมนิดหน่อยประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2-3 วันไม่เยอะค่ะบวมก็ประมาณนี้หรืออยากให้แบบหายเร็วขึ้นเราก็สามารถประคบเย็นใน3วันแรกได้หรือนอนหัวสูงนิดนึงก็ช่วยได้นะคะ
ค่ะ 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 <laughs> เขินเลย
สวยสวยสวยค่ะค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ฟังเนาะ เพราะว่าตอนช่วงระหว่างทำเนี่ยไม่สามารถเก็บภาพบรรยากาศมาฝากได้นะ หลังจากที่เราป้ายยาชาแล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณหมอเนี่ยก็จะทำการนะคะ ฉีดยาชาเพิ่มให้เรา แล้วพอยาชาเนี่ยนะคะ เริ่มทำงานคุณหมอก็เริ่มนะคะ ร้อยไหมเนี่ยจมูกให้แม่หนูนั่นเอง ขั้นตอนเนี่ยตั้งแต่เริ่มจนจบนะคะ ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ 20 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็น 20 นาทีที่ตอนแรกเราก็กลัวนะ เฮ้ยมันจะรู้สึกไหม ยาชามันออกฤทธิ์ก็แน่นอน แต่คือความ worry ทุกคนคิดออกไหม แต่ว่าไม่เจ็บไม่รู้สึกเลย เราจะรู้แค่ว่าคุณหมอเนี่ยทำอะไรเกี่ยวกับจมูกของเรานะ แต่ว่าเราก็จะไม่รู้สึกว่ามีความรู้สึกเจ็บใดๆทั้งสิ้น จะเป็นทรงเนี่ย slope นะคะ ปลายพุ่งนั่นเองนะคะ ก็คือคุณหมอเนี่ยแนะนำนะคะว่าทรงเนี้ยเหมาะแน่นอน พื้นฐานของเนื้อจมูกเราเนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ฐานเนี่ยมีความแอบบานนิดนึงนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราทำการร้อยไหมจมูกเนี่ยกึ่งศัลยกรรมแล้ว ทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่า 85% เนี่ยทรงสวยเหมือนเสริมซิลิโคนเลยนะคะ คุณหมอก็แนะนำนะคะว่าช่วงระหว่าง 2 อาทิตย์นี้นะคะ เราก็จะต้องมีการคลึงจมูกบ้างนะคะ อาจจะมีการประคบเย็นบ้างนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะจ่ายยามาให้รับประทานร่วมด้วยนั่นเอง หลีกเลี่ยงการโดนน้ำราวๆประมาณ 3 วัน แต่ทุกคนสามารถแต่งหน้าได้เนอะแต่คือจริงๆแล้วอะแม่หนูก็คิดว่า 3 วันเนี้ยก็คือไม่แต่งหน้าดีกว่าเนอะเพราะว่าขี้เกียจล้างขี้เกียจต้องแบบว่าคอยแบบประคบประหงมไอ้ตรงจุดเนี่ยเรื่องของการทานของแสลงนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงให้งดวิตามินเนี่ยจะดีกว่านั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็ต้องไปเช็คบิลค่ะ เป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งอ่ะทุกคนคือไม่มีคำติใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะค่ะ
ยาจะมีเป็นตัวแคปซูลจะเป็นฆ่าเชื้อสีขาวแก้ปวดน้ำตาลเป็นลดบวมนะคะทานได้เลย
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
สำหรับราคานะคะ เริ่มต้นนะคะที่ 10,000 บาท แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาถามคลินิกหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถ inbox เข้าไปถามคลินิกได้โดยตรงเลยนะคะ ทาง Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ Instagram nycclinic ซึ่งเดี๋ยวแม่หนูก็จะขึ้นลิงก์ทางด้านล่างนี้ให้ทุกคนดูนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามผลนะคะ หลังจากนี้ 1 อาทิตย์ค่ะ แต่ ตอนนี้นะคะทุกคนก็ผ่านมา 7 วันนะคะ จริงๆแล้วผ่านมามากกว่า 1 อาทิตย์แล้วก็คือราวๆประมาณ 10 วัน จมูกเนี่ยมีความได้รูปมากยิ่งขึ้นเนี่ย อันนี้ให้ทุกคนดูใกล้ๆเลยนะคะแม่หนูจะเป็นคนที่รูจมูกเนี่ยค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นเลยอะเล็กมากนะคะ แล้วก็คือเห็นปะเห็นความพุ่งของจมูกไหมเรามีสันแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเป๊ะขนาดนี้นะคะ แต่พอหลังจากที่เราไปร้อยไหมเนี่ยมาแล้วเนี่ยก็คือได้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจมากๆ เดี๋ยวรีวิวให้ฟังแล้วกันนะคะ ว่าหลังจากที่กลับมาบ้านแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คือวันแรกที่กลับมาก็จะรู้สึกแบบว่าตึงๆทุกคน แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้มีความรู้สึกเจ็บใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ได้มีความรู้สึกปวดด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าคลินิกเนี่ยจ่ายยาพารามาให้ด้วยนะคะแล้วก็มียาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ยาลดบวมนั่นเองนะคะ ถามว่าบวมมากไหมสำหรับแม่หนูมองว่ามันไม่ได้บวมมากเลย รอยเขียวรอยช้ำเนี่ยมีบ้างจางๆนิดหน่อย ช่วงวันที่ 3 วันที่ 4อะไรเงี้ย แล้วก็คือหายไป ขนาดแม่หนูเนี่ยที่เป็นคนที่มีรอยช้ำง่ายมาก แล้วก็หายยากมากนะคะ ก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลย ช่วง 2 วันแรกก็คือแค่ห้ามโดนน้ำนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถแต่งหน้าได้นะคะ ในวันรุ่งขึ้นก็คือหลังจากทำ1วันเนี่ยก็สามารถแต่งหน้าได้เลย คุณหมอก็จะแนะนำให้เราเนี่ยนะคะ นวดนะคะจมูกไปด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการนวดเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะคลึงๆนะคะ เพื่อกระตุ้นนะคะ การสร้างคอลลาเจนบีบตรงจมูกนิดนึงนะคะ แล้วก็บีบขึ้นนะทุกคน คือให้ปลายมันพุ่งอะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยทุกคนก็คือเหมือนเราเสริมซิลิโคนเลย 85% นะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องกังวลนะคะว่ามันจะทะลุไหมอะไรอย่างนี้นะ ก็คือมันก็จะอยู่กับเราเนี่ยไปราวๆประมาณ 2-3 ปีนั่นเองค่ะ โอเคนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะ หรือจะ comment มาทางด้านล่างนี้ Facebook Page แม่หนูปากแดง Instagram tidathip ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ และคราวหน้าแม่หนูจะพาทุกคนทำอะไรอีกนะคะ ก็ติดตามได้ในตอนต่อไปเนาะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย